สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก้มอีกแล้ว วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ จะพาทุกคนมาดูพอตเมล็ดที่เราเพาะระบบปิดทิ้งไว้นะคะ ก็คือเป็นคำถามว่าเฮ้ยเราเพาะระบบปิดทิ้งไว้แบบนี้แล้ว หลังจากนี้เราจะทำยังไงนะคะ เพื่อที่จะมาปลูกน้องต่อนะคะ เวลาที่เราเพาะระบบปิดทิ้งไว้เนี่ยเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ สามถึงหก เดือนนะคะ แล้วแต่ว่าเมล็ดของไอ้ต้นของเขาเนี่ยจะโตขนาดเท่าไหร่นะคะ พอที่จะเอามาแยกพอตหรือยังนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่แก้มเพาะเมล็ดทิ้งไว้นะคะ สภาพนี้คือทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะทุกคน อื้อหือ ไม่ได้มาเปิดถุงเลยสักครั้งนะคะ ไปดูด้านในกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ดูคร่าวๆแล้วทุกคนดู โอ้โห เต็มมากเลยนะเนี่ย เนี่ยน้องฟูเต็มเลยค่ะมาส่องกันได้แล้วนะคะทุกคน โอ้โห นี่เลยค่ะ ถือว่าต้นโตมากๆแล้วนะ นี่ค่ะ เราก็จะเอามาแบบว่า โอ้โห แกงนี้จะเป็นแบบพวกสายแมมนะคะ อันนี้แมมจะเยอะนะคะ รอบนี้ นี่ทุกคนยังเล็กอยู่เลยค่ะ นี่นะคะ บางอันเล็กอยู่นะคะ เราก็ยังจะไม่เอาออกมาเพาะต่อนะคะก็สามารถเติมน้ำแล้วก็ปิดฝาไว้อย่างนี้ต่อไปได้เลยนะคะ รอให้เขาแบบโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็ได้นะคะ นี่อันนี้แก้มก็เปิดเช็คดูนี่นะคะ อันนี้สายแมมเนาะชัดหรือเปล่าอ่ะแบบนี้นะคะ ต้นโตแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แก้มเพาะนะคะ ทุกคนจริงๆแล้วแก้มเพาะเมล็ดอ่ะ แก้มจะชอบมาวางมุมนี้ค่ะ เพราะว่าแสงเขาจะมาตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ของเรานะคะ ที่แก้มเพาะไว้นะคะนี่เลยส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นแนวแอสโตรนะคะแอสโตรแล้วก็สายแมมเนาะเพราะว่าช่วงนั้นคือแอสโตรกับแมมเนี่ยบานเยอะมากๆนะคะ ปริงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้แก้มเปิดปากถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เห็นไหมน้องอ้วนเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเพาะใช่ไหมคะ เรามาวางไว้ที่มีแดดส่องแบบนี้น้องเขาจะไม่ยืดค่ะ ทรงสวยเลยนะคะกำลังดีเลยนะคะอันนี้แน่นๆเลยค่ะทุกคน อันนี้แน่นๆเลยนะอู้ตัว วี ก็มีเยอะเพราะว่าช่วงเมื่อกี้ วี ออกดอกเยอะนะคะ อย่างที่บอกจริงๆเลย เพราะว่าแก้มก็เก็บเฉพาะแอสโตรจริงๆนะคะ แล้วก็มา นี่เห็นไหม ชื่อ โอ้พอร์ตนี้ก็มีให้ลุ้นเยอะเหมือนกันนะ นี่ค่ะ ตัว วี ตัวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็มีสายพันธุ์อื่นด้วยก็คือ แมมขนนกเหลืองนะคะ นี่ ก็จะมีอันที่มันแบบว่าไม่เกิดเหมือนกันนะทุกคนดูดิ เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยเกิดแล้วก็ดูมีหญ้ามีอะไรนะคะ หลังจากที่แก้มเปิดปากถุงทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ทุกคนยังไม่ได้รดน้ำน้องเลยนะคะ เราก็จะมาทำการเอาน้องออกจาก ถุงนั่นเองนะคะ แล้วก็เอามาวางไว้ในอุณหภูมิปกติ แล้วก็รดน้ำตามปกติก็คือ สามวันครั้งนะคะ โชยๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
หลังจากที่เราเปิดปากถุงทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ทุกคนก็สามารถนำน้องออกมาวางรดน้ำตามปกติได้เลยนะคะ เหตุผลที่ต้องเปิดปากถุงทิ้งไว้ก่อนก็คือ เพื่อให้เขาปรับสภาพกับอากาศปกติให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยนำน้องออกมารดน้ำตามปกติค่ะ เพื่อไม่ให้เขาน็อกนั่นเองแหละทุกคน เพราะว่าที่ผ่านมาน้องอยู่ในระบบปิดตลอดเวลานะคะ ยังไม่ได้เจออากาศข้างนอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำตามนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาน็อกนั่นเองจ้า ถ้าใครเปิดปากถุงแล้วเอาน้องออกมาวางไว้เลยก็ น้องก็อาจจะตุยเยอะกว่านั่นเองนะคะ อันนี้แก้มก็จะทำการเปิดทุกถุงไว้เลยนะคะ ทุกคน แบบนี้เลยจ้า เราก็จะมีน้องๆเยอะแล้วนะ
เมื่อเราเปิดพอร์ตแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ
นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่แก้มเพาะไปพร้อมๆกันนะคะ แก้มก็จะมาทำการเปิดออกไว้เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะให้เขารดน้ำปกติแล้วก็โตขึ้นนะคะ ยิ่งเพาะเยอะก็ตอนแยกนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะทุกคน แต่เพื่อเพิ่มจำนวนเราก็ลองทำดูค่ะ มาดูหน้าตาที่แก้ม เพาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะมีความเละเทะกับน้องแมวข้างบ้านค่ะ ชอบมาทำลายข้าวของ อันนี้น้องอ้วนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ หลังจากนั้นแก้มก็นำน้องๆไปวางไว้ในที่ที่รับแดด ไม่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือให้แสงแดดส่องถึงนะคะ แล้วก็รดน้ำตามปกตินะคะ เหมือนที่เราเลี้ยงน้องแคคตัสทั่วไปเลยค่ะ
อันนี้จะวางไว้ตรงนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้โดนแดดโดยตรงนะ เพราะว่าเขาอยู่ชั้นล่างนะคะ นี่ แดดเขาก็จะไม่ได้โดนโดยตรงนะคะทุกคน แต่ตรงนี้เขาจะมีแสงแบบเข้ามาอยู่เนาะ อาจจะมีแดดบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็พอได้เนาะ แล้วเวลารดน้ำเราก็รดแบบโชยๆตามปกตินะคะ ก็รอให้เขา โตเต็มพอร์ตมากกว่านี้ก็ได้ หรือเราจะแยกพอร์ตเลยก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนแก้มก็เพาะเกิดเหมือนกันนะ นี่เลยหน้าตาอัพเทียบกับหน้าแก้มเลย ถือว่าต้นเขาโตมากๆนะคะ แบบนี้ควรที่จะแยกพอร์ตแล้วค่ะทุกคน แต่ถ้าใครไม่มีเวลาบางคนเพาะเยอะก็ก็สามารถน้องยังอยู่อย่างนี้ได้อยู่ แต่คือน้องก็จะแบบ อัดกันแน่นมากค่ะทุกคน แบบนี้สามารถแยกพอร์ตได้นะ นี่แบบนี้ของแก้มดู ถ้าเราอยากให้เขาโตเร็วเราก็สามารถแยกพอร์ตได้เลย แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ยังสามารถรดน้ำโชยๆปกติได้ สามวันสี่วันนะคะ นี่ นะคะ จริงๆก็ควรที่จะยังแบบรดน้ำก่อนนะ อันนี้นะ เพราะว่า แต่เขาก็เจออากาศปกติแล้วอะค่ะ เป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ก็สวยๆเหมือนกันเลย แต่ว่ายิ่งแยกพอร์ตยิ่งโตนะคะ เป็นอันต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างที่แก้มแยกพอร์ตก็คือเราดึงจากพอร์ตเล็กๆเมื่อกี้นะคะ แล้วเอามาจิ้มจิ้มจิ้มนะคะ สังเกตว่า ตัวเขาจะโตขึ้นเยอะเลย เห็นไหมแบบนี้นะคะ อันนี้คือเปิดพอร์ตใหม่ แล้วก็อันนี้น่าจะ น่าจะประมาณ ประมาณสามเดือนละ สองสามเดือน นะคะ แบบนี้นะ ก็คือโตขึ้นอยู่นะ นี่นะคะ เปรียบเทียบกันเลยนะคะ ก็คือยิ่งถ้ายิ่งยิ่งเราจิ้มเขา ยิ่งเลี้ยงเขาจิ้มให้ช่องว่างเขาโตเขาก็จะโตเร็วขึ้นนะคะ นี่นี่ตัวอย่างนะ แล้วก็จิ้มมาแบบนี้นะคะ ให้เขามีช่องว่างให้เขาพอที่จะโตนะ ถ้าใครแบบว่ามีกระถางสองนิ้วก็สามารถใส่กระถางสองนิ้วได้เลย แต่ว่าแก้มพื้นที่น้อยนะคะ ก็จะใส่แบบนี้ไปก่อนนี่นะคะ ก็คือหลากหลายสายพันธุ์นะ เอาให้ดูนะคะ แบบนี้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะแบบว่าพอเข้าใจคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ เย้สำหรับคลิปนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรอะ Mission Complete นะคะ ก็คือ ปฏิบัติการสำเร็จก็คือแก้ม ถือว่าเป็นคนที่เพาะเมล็ดเป็นแล้ว <laughs> เมื่อก่อนคือเพาะไม่เป็นเลยทุกคนยืดยาวเลยนะคะ สี่ปี เพิ่ง Mission Complete นะคะ ก็คือเพิ่งสำเร็จแล้วก็กล้าพูดกับคนอื่นได้ว่าฉันเพาะเมล็ดแคคตัสเป็นแล้วจ้า เพราะฉะนั้นมือใหม่หัดเลี้ยงหัดเพาะนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ลองดู เพราะว่าเมื่อก่อนกว่าแก้มจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคน คือเพาะได้แล้วแหละ พอมาเปิดพอร์ตตายหมดอะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องอดูเวลาดีๆ แล้วก็วางสถานที่ตามที่แก้มบอกนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ แล้วก็หวังว่ามือใหม่ทุกคนจะกล้าเหมือนแก้มนะคะ แล้วก็ ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ โอเค คลิปหน้าจะมาทำอะไรนะนะคะ อย่าลืมติดตามดูนะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย